อ่ะก็สวัสดีกับท่านผู้ชมที่ใช้มือเปิดประตูเข้ามาทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ Nightmare Channel ครับน่าวันนี้ก็จะมาเล่นตัวละคร WuKong ให้ดูนะครับว่าโหดขนาดไหนก็เป็นตัวโปรสำหรับผมเลยครับผม ก็มารอดูกันว่าจะได้เล่นฟาร์มหรือเล่นวีเลนนะครับผม ก็ตัดไปรอหน้าเข้าเกมมาเลยครับผม มาครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม ไอเทมชิ้นแรกที่เราจะออกก็จะเป็น โอลิเวอร์เหมือนเดิมครับ ส่วนพลังแฝงก็รอดูตอนจบเกมได้เลยครับผม ถ้าเสียงเกมดังไปหรือเบาไปขออภัยด้วยครับผม เราก็จะเริ่มปั๊มปั๊มแดงก่อนเลยกัน ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะครับผม วันนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย ก็ ก็รอนะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะกลับมาทำให้ดูกันนะครับผม ผมจะมาทำคลิปให้ดูกันยาวๆแล้วผม เรามาดูกันว่า WuKong ซีซั่นนี้จะติดคีย์ได้ขนาดไหน รับรองว่าโหดแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังที่เข้ามารับชมแน่นอนครับไป เข้าไปฟาร์มมาฟ้าแล้ว สวยครับเพื่อน เปิดได้ first blood ไม่ต้องรีบครับในการเล่นลิงให้ค่อยฟาร์ม เพราะตัวเราเป็นละครที่เกิดช้าครับมันต้องรอเพิ่งไอเทมคีก่อนอย่างเดียวก็ช่วงต้นเกมก็อย่าไปเพิ่งไปบวกมากนะครับผม เพราะเรายังไม่มีคีอะไรมากขนาดนั้น ตอนนี้ตีมังกรเล็กอยู่ ต้องเข้าแล้วป่ะเพื่อน ต้องเข้าแล้ว ต้องเข้าแล้ว นาคอสอ่ะ อืม ได้ทุเรนหรือเปล่า สวยเซฟิได้ทุเรนแล้วตอนนี้ ก็ค่อนข้างสวยครับ เมื่อกี้เห็นไหมก็ไม่ค่อยติดคีย์แล้วผม ไปฟาร์มเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ลิงมาแล้วจ้า ไปเลยเพื่อน เอาดิ เปิดให้แล้วเนี่ย อือหือ ติดคีย์อย่างแรง โอ้ โดนสตัน ผมโดนสตัน โอ้โห สวย ได้อับดุลมาหนึ่งตัวผม อื้อหือ สวยพี่สวย โอ้ย ทุเรนมา โอ้ เยอะ เยอะนะ อื้อหือ โอ้ จบแล้ว เพื่อนคิวกันได้ ผมอดเลย ไม่เป็นไรครับ มังกรไหวปะ น่าจะไหวแล้ว มามังกรเพื่อน ตีคนเดียวไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครคิดจะมาช่วยจริงๆ นั่นไง เอออืม โอ้ยโอ้ยผมตายเรียบร้อย อุ้ยทุเรนมากลางครับตอนนี้ จะไปหนีไปไหนโอ้โหมัน ไปฝั่งโน้นอีกจบเลย กลางอยู่สาม ไปครับช่วยกลาง รองเท้า ยืนเกมนะผม ลูกกลางเยอะครับ ไปไม่ได้ ไปฟาร์มก่อนดีกว่าครับ ไปล่างดีกว่าครับ วีน่ารู้สึกจะล้ำ วีน่าจะล้ำเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ เข้าไปด้วย skill หนึ่ง ulti อืม เออ เออเรียบร้อย ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ โอ้ยบนโดน ลิงกำลังไปจ้า จึบ กลาง เราจะเสียรอดดีกว่าครับ อืมคุณเรนฉลาด ช่วยบนครับตอนนี้บนเรียบร้อย มาแล้วมาแล้ว อืม โอ้ถอยดีกว่าถอยดีกว่า คือผมอือหือ ไม่ไหวผมเลือดไม่มี ถอยเพื่อน จึบกลางกลางจะมีคนห้าวครับ มีคนห้าวนะ มีคนห้าวเปิดแล้วดิ อือหือผมตายผมตายโอ้โห ขี้ผมไม่ติดเลยอะเมื่อกี้ อืมรอกันเถอะ รอมีขี้ก่อน อืมเรียบร้อยซุ่มลิง โอ้ย อับดุลเจ็บอยู่นะ แต่ว่าผมฟาดอับดุลไม่น่ารอดอะ โอ้ย หืม ทุเรนรอดไปได้ ครับได้คีพันตีแล้วเอาไปซีรีส์สติงครับ ไอเทมคีเอาเริ่มมาแล้ว คีมาเราเริ่มอุ่นใจครับ บอกเลยจังหวะนี้ คีมาเริ่มอุ่นใจขึ้นเยอะ รอแป๊บนึงนะเพื่อนๆ ช่วยบนนะครับบนโดน โอ้อัพสกิลผิด อืมเออมาดิ มีคีย์แล้วไม่มีเขาว่ากลัวแล้วลิงผมอะ คีย์สามพันเจ็ดแล้วจังหวะนี้ เห็นตัวอะไรแวบๆนะ แวน ดักรอยนี้ เพื่อนบวกแล้ว เพื่อนบวกแล้ว รออะไรอะโอ้โหผมโดนสตันอื้อหือ พลาดเองครับจังหวะนี้ มาลุยกันต่อ ช่วงนี้เรารีบฟาร์มดีกว่าของให้เกิดขึ้นไวๆครับ เพื่อนเราจะโดนไล่ล่า ไล่ละ เอาดิ อย่าทำร้ายเพื่อนผม ตอนนี้คีย์อยู่ที่สามพันครับ สูงสุดก็สามพันเจ็ดครับตอนนี้ อืม อืม ทุบไม่เลี้ยงทุบไม่เลี้ยง บนโดนครับไปช่วยบน ลิงมาแล้วจ้า ดักซุ่มครับ ดักซุ่มดักซุ่ม เดี๋ยวมันก็ห้าว เดี๋ยวมันก็ห้าว เดี๋ยวมันก็ห้าวเองแหละ เดี๋ยวมันก็ห้าวเองโหผมโดนอะไรเข้าไปเนี่ย ได้มาตัวเดียวเองครับ ชี้ไม่ค่อยติดเลย สามมันสอง โอทอสโดน โอ้ผมเดินไม่พร้อมอ่ะ เพื่อนจะเพิ่งบวกเลยไหม เพื่อนไม่พร้อมอ่ะ โอ้โหเพื่อนเก็บหมดเลย
An enemy has been defeated.
อะไรแค่หกคิวเองนะเนี่ย ถอยถอย ถอยถอยอย่ารีบจบอย่ารีบจบมันไม่นุก ถอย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  เอาสามป้อมก็พอ ถอยครับถอยครับ รีบจบมันไม่นุก
All enemy towers are down.
ถอยถอย ถอยไปเลยถอยเลยถอยเลยเพื่อน รีบจบมันไม่นุก เอามังกรดีกว่าครับ อืมคีตอนนี้สูงสุดสามพันสี่ครับ ชิ้นสุดท้ายออกไฟเรอร์ทูครับ เน้นแรงครับผมเน้นอยู่แล้วจังหวะนี้ สามพันหกครับคี จุดกลางจะบวก
Keep an eye on Slayer.
ตีดากัน มาแล้วดักซุ่มดีกว่าผมว่าต้องมีคนแอบ มันต้องมาใครสักคนแหละ มันต้องมา ผมมั่นใจเลย จะไม่มีใครล้ำเส้นจริงดิ ต้องมี เพื่อนบวกแล้ว
Dominating.
อืม หาย หาย แวร์โหแวร์ไม่หาย เรียบร้อยครับจบเกม เจ็ดคิว สำหรับลิงวานอนครั้งนี้ คือเป็นลิงคลิปแรกครับ คลิปต่อไปผมอาจจะมาเล่นลิงให้ดูอีกก็ได้ครับ แต่ไม่รู้ว่า จะโหดสักแค่ไหนกันเชียว ก็ มาครับ มาครับ นี่คือวางแผนผมใช้ให้ของลิงนะครับผม ก็ โอ้ย ใครชวนมาชวนมา อันแรกก็เป็นสีแดงครับ เลือกเคลื่อนที่ อันสองก็จะเป็นเพิ่ม damage อันสามก็จะเป็นลด cooldown ครับผม นี่คือซี item ที่ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ item พลังแฝงที่ยังไม่ได้ปรับแล้วที่ผมใช้ตามเมื่อกี้ อันที่สองก็จะเป็นสีเหลืองครับ เพิ่ม damage อันต่อไปก็ เป็นนี่ครับ ขีเวทนะครับผม ก็เดี๋ยว คลิปหน้าถ้าทำคลิปเรื่องอีกก็จะมา ลองเปลี่ยนใช้พลังแฝงที่ผมเซตเองดูฮะอันนี้ยังเรายังไม่เซตในนี้คือลองใช้ที่มันตั้งมาก็ก็ใช้ได้อยู่ครับ ก็ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับ ชมคลิปนี้ครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นการเล่นตัวอะไรหรือ การสอนออกของไอเทมอะไรก็สามารถรับชมได้ครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ